สวัสดีครับ ตอนนี้ไทยกับกัมพูชาต้องมาสู้กันในเกมนานาชาติตามที่ได้คาดการไว้ มันจะจุกจิก จุนจ้าน จอแจประมาณหนึ่ง ซึ่งต้องใช้เวลานานพอสมควร ไทยต้องรับมือกับเรื่องนี้ แม้ว่าไทยจะยึดพื้นที่ได้ แต่ว่ามันยังไม่จบ ต้องต่อสู้ทางด้านกฎหมายต่อไป กัมพูชาก็พยายามฟ้อง สิ่งที่ต้องระวังคือ การกระทำของไทยต้องไม่ไปเปิดช่องให้เขมรฟ้องไทยได้กรณีการทำลายสิ่งปลูกสร้างของเขมรล่าสุด มีการใช้ไฟ ซึ่งสุ่มเสี่ยงต้องยอมรับ จนมีการขอความร่วมมือ งดเผยแพร่ คลิป ภาพ ข้อความการปฏิบัติการ ทรัพย์สินที่ยึดได้ เช่นรถจักรยานยนต์ เงินสด ของมีค่า เนื้อหาล้อเลียน รวมถึงการยึดอาร์มโชว์ด้วย เพราะว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการเจรจา และต้องดำเนินการไปตามกฎหมายระหว่างประเทศ บางคลิปบางอย่าง กระทบภาพลักษณ์กระทบความชอบธรรมและผลประโยชน์ของชาติ กรณีการทำลายบ้านของเขมรล่าสุด กองทัพภาคหนึ่งออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่พื้นที่ของกองทัพภาคหนึ่ง เราไม่รู้ว่ามาจากไหน แต่ว่าที่สุดแล้วต้องรู้กติกา มันทำแบบนั้นไม่ได้ ตอนนี้เขมรส่งหนังสือประท้วงเรื่องไทยลุกล้ำดินแดน ละเมิด MOU 43 ละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติ และอนุสัญญาเจนีวา เรียกร้องให้ไทย ยุติการกระทำทางการทหาร และการก่อสร้างทั้งหมดทันที และขอให้ถอนกำลังพล ยุทโธปกรณ์ออกจากพื้นที่ เรื่องนี้ก็ฟ้องไปตามกฎหมาย ไทยก็ต้องรู้กฎหมาย หลายคนบอกว่าไม่ต้องสนใจกติกาแล้ว มันทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว รบไม่จบจริงๆไทยยึดพื้นที่ได้ก็คงกำลังไว้ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ ก็เพื่อป้องกันภัยคุกคามระหว่างการเจรจา แต่การเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางขวาง มันไปผิดกติกา เรื่องการก่อสร้างบนพื้นที่อ้างสิทธิ์ ซึ่งกติกามีอยู่แล้ว อันนี้เป็นการเล่าให้ฟัง เราต้องมีเหลี่ยมมีทรง จะสู้ต้องรู้กติกา เอาตามใจไม่ได้ มันจะพลาดท่าในชั้นศาล มีคนบ่นว่านานาชาติไม่เข้าข้างไทย เพราะไทยไม่เน้นเรื่องกติกาเท่าไหร่ พูดเอากระแสบ้าง มันก็เข้าข้างได้แบบไม่เต็มที่ จะให้ดี ไทยไม่ต้องไปวางตู้คอนเทนเนอร์ วางกำลังไว้พอ แล้วต่อสู้ในชั้นศาล และไทยต้องควบคุมแนวทางการต่อสู้ให้ได้ เกมนานาชาติเพิ่งเริ่มขึ้นเท่านั้น ในการรบกับเขมรในครั้งนี้ สิ่งที่หลายคนสนใจคือการใช้เครื่องบินซึ่งเป็นความได้เปรียบ และที่สำคัญมีประเด็นถกเถียงกันมาก่อนสองฝ่ายในประเทศ ฝ่ายหนึ่งมองว่า F16 มีประสิทธิภาพดีกว่า อีกฝ่ายมองว่า F16 ไม่มีอิสระ จะใช้ต้องขออนุญาต Gripen ดีกว่า ไม่ห้าม เหมาะสำหรับไทยที่เน้นป้องกันตัวเอง ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงถูก เชื่อมต่อลิงก์ทีได้ บูรณาการ3เหล่าทัพได้ แน่นอนว่าไทยมีแผนเอา Gripen มาแทน F-16 ที่โคราช และการรบกับเขมรในครั้งนี้ มันก็เป็นโอกาสที่ Gripen จะแสดงผลงาน เพราะว่า F-16 เก่ามากแล้วรอปลดประจำการ ปรากฏว่าในการปะทะรอบแรก มีข่าวว่าไทยใช้ Gripen ในการโจมตีเขมร แต่ว่าไม่เป็นทางการ และมีข่าวว่าสวีเดนออกมากำชับว่าให้ไทยใช้ Gripen ในประเทศเท่านั้น Gripen ก็หายไปจากหน้าข่าว จนมาถึงการปะทะรอบสองมีข่าวว่ากองทัพใช้ F-16 ในการโจมตีเขมร ไม่มีข่าวคราวของ Gripen เลย เพราะว่าภารกิจก็คือ บินไปโจมตีคลังแสง โจมตีฐานของเขมรในดินแดนเขมร เป็นการโจมตีในแนวลึก การบรรทุกพิสัยการบินสำคัญมาก เลยต้องยอมรับว่า Gripen มีข้อจำกัดในเรื่องนี้ แม้ F-16 จะมีความสามารถในการบรรทุกและพิสัยการบินที่ดีกว่า Gripen แต่ว่า F-16 ก็มีข้อจำกัด เพราะว่าจริงๆ F-16 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่โจมตีภาคพื้นได้นิดหน่อย การบรรทุกอาวุธก็ไม่ได้เยอะมาก การโจมตีก็เลยไม่รุนแรง เมื่อเทียบกับประเทศอิสราเอล หลายคนเอาไปเปรียบเทียบทำให้หลายคนเริ่มคิดว่าไทยควรมีเครื่องบินโจมตีโดยเฉพาะบินไกลบรรทุกได้เยอะ จะมีประสิทธิภาพกว่านี้ ความคิดเดิมทีที่จะใช้เครื่องบินขนาดเล็ก บินป้องกันในประเทศเท่านั้น มันไม่เพียงพอแล้ว รบกับเขมรทำให้รู้ว่าการบินโจมตีนอกเขต ก็เป็นการป้องกันตัวเองเหมือนกัน และมันสำคัญมากในการโจมตีแนวลึกของศัตรูจะมารอป้องกันในประเทศเท่านั้นไม่ได้ หลายคนไปนึกถึง F-15EX หรือว่า F-15 Eagle II ซึ่งสหรัฐเคยเสนอให้กับไทย และมันเป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้น มันเป็นงานถนัดอยู่แล้ว อันดับแรกต้องเข้าใจประเภทของเครื่องบิน ว่าลำไหนคือเครื่องบินโจมตีเบาลำไหนเป็นเครื่องบินขับไล่ลำไหนเป็นเครื่องบินโจมตีลำไหนเป็นเครื่องบินครองอากาศ จะได้เข้าใจหน้าที่ของเครื่องบิน ไม่ใช่มาเชียร์ว่าซู 30 เป็นมหาเทพ ขับไล่ก็ได้ โจมตีก็ได้อยู่แบบนั้น และต้องเข้าใจที่มาที่ไปของเครื่องบินด้วย F-15EX น่าสนใจมาก กรณีโจมตีเขมร ถ้าไทยมี F-15EX ไปรอบเดียว ตึกคาสิโนที่ธรรมดาซิตี้คงพังเป็นซากไปแล้ว ไม่มากระจึงเดียวเล็กๆแบบนั้นแน่ๆ F-16 มันแบกได้แค่นั้นจริงๆ แต่ว่า F-15EX ราคาแพงมาก ค่าใช้จ่ายสูง ลำละประมาณ 9,000 กว่าล้านบาท ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงสูงเป็นล้าน หลายคนคิดว่ามันแพงเกินไป ไทยซื้อไม่ได้ จริงๆ ความมั่นคงของชาติไทยจ่ายได้อยู่แล้ว แต่ว่า F-15EX ถูกมองว่าเกินความจำเป็นของไทยในเชิงนโยบาย ที่คิดว่าไม่คิดลุกรานใคร เครื่องบินเล็กๆ พอแล้ว แต่กับเขมรในครั้งนี้ทำให้รู้ว่าเครื่องบินเล็กไม่เพียงพอ ต้องยอมรับว่าถ้าไม่มีเครื่องบิน F-16 ไทยเจ็บหนักกว่านี้ หลายคนจึงพูดถึง F-15EX ต้องการ F-15EX เมื่อพิจารณาจากภัยคุกคาม ถามว่าไทยมีโอกาสกับ F-15EX ไหม ก็ตอบว่ามี เพราะว่าสหรัฐเคยเสนอให้ไทยพิจารณามาแล้ว แต่ว่าไทยเลือก Gripen หลายคนก็เสียดายเมื่อดูจากการรบจริง ในขณะที่หลายคนคิดถึง F-15EX หรือว่า F-15 Eagle II ซึ่งเปรียบเป็นรุ่นใหญ่ ไทยอาจจะเอื้อมไม่ถึงดึงไม่ลง มันก็มีคนนึกถึงเครื่องบินที่ไทยมีโอกาสอีกรุ่น มันก็คือ KF-21 ของเกาหลีใต้ แม้ว่า KF-21 มันจะเป็นเครื่องบินขับไล่คลองอากาศ ไม่ใช่เครื่องบินโจมตีภาคพื้นโดยเฉพาะ แต่มันก็โจมตีได้ ที่น่าสนใจคือความทันสมัยที่อาจพัฒนาไปเป็นเครื่องบิน stealth ในอนาคต ส่วน F-15EX ไม่มีทางเป็นเครื่องบิน stealth ได้ ล่าสุด KF-21 ของเกาหลีใต้เปิดราคา 83 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ 2,656 ล้านบาทในบล็อกที่ 1 ส่วนบล็อกที่ 2 อยู่ที่ 112 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ 3,584 ล้านบาท ราคาพอๆกับ F-35 ที่มีราคาประมาณ 3,400 ล้านบาท ส่วน Gripen E ไทยซื้อมาลำละ 4,800 ล้านบาท ส่วน F-16 Viper ราคาประมาณ 2,400 ล้านบาท ขีปนาวุธซื้อต่างหากทุกเครื่อง F-15EX เกือบหมื่นล้าน KF-21 ประมาณ 3,600 ล้านบาท KF-21 มันก็น่าสนใจ KF-21 ใช้อาวุธของสหรัฐได้หมด ทั้ง JDAM JASSM รวมถึงทอรัส แม้จะบรรทุกได้น้อยกว่า F-15EX แต่ว่าในอนาคตเข้าถึงความเป็น stealth ได้ อัปเกรดได้เยอะกว่า KF-21 จึงมีความน่าสนใจขึ้นมา เมื่อประกาศราคาออกมาแบบนี้ ก็ต้องติดตามต่อไปว่ามุมมองของไทยจะเปลี่ยนไปไหมจาก Gripen E เมื่อพิจารณาจากการรบจริง ยังไง Gripen E ไทยซื้ออยู่แล้ว แต่คงไม่ซื้อ Gripen E มาแทน F-16 ทุกลำขนาดนั้น เมื่อพิจารณาจากการรบจริง KF-21 มันก็น่าสนใจไม่น้อย